มดดำพูดสั้นๆแทนใจคนทั้งประเทศหลังรัฐไฟเขียวพรบ.กิจการอวกาศ จากกรณีคณะรัฐมนตรีอนุมัติหลักการร่างพระราชบัญญัติกิจการอวกาศประเด็นดังกล่าวมีกระแสตอบรับจำนวนมากหลายคนวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นครม.ไฟเขียวร่างพ.ร.บ.กิจการอวกาศเป็นกฎหมายที่ทันเหตุการณ์เช่นเดียวกับพิธีกรฝีปากกล้ามดดำ คชาภาได้นำเสนอข่าวดังกล่าวในรายการข่าวใส่ไข่ได้มีการแสดงความคิดเห็นว่าไปกันทำไมเห็นแต่ละคอมเมนต์สนุกจริงๆรอหายโควิดแล้วค่อยไปดีกว่าไหมอวกาศพอก่อนขอวัคซีนฉีดให้คนทั้งประเทศก่อนได้ไหมหลังจากที่มดดำพูดออกไปก็มีชาวเน็ตหลายคนเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ